ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมสำหรับทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ผมก็จะมานะครับ test เสียงนะครับรีวิวให้ลูกค้านะครับชุดนี้นะครับก็ได้จัดส่งนะครับไปจังหวัดเชียงรายนะครับก็ขอขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดเชียงรายเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็ได้เข้ามาสั่งเป็นชุด 18,500 บาทในราคานี้นะครับผมก็ จบไปนะครับกับชุด 12 นิ้วคาราโอเกะนะครับแนวเพราะๆนะครับสไตล์แรงๆนะครับก็เป็นชุด 12 นิ้ว 180 นะครับแม่เหล็กนะครับ2ก้อนนะครับโครงหล่อไว้คู่นะครับจำนวน 1 คู่นะครับหรือ 2 ดอกนั่นเองนะครับดอก sub เป็น 12 นิ้วนะครับ ด้านล่างก็จะมีล้อเลื่อนเรียบร้อยนะครับตู้แยกทั้งหมด 2 ชิ้นงานนะครับ แนวตู้แยกนะครับขนย้ายได้สะดวกนะครับการติดตั้งก็รวดเร็วทันใจนะครับเพราะระบบเป็นระบบ Speakon สายลำโพงนะครับ ครับชุดนี้ก็จะเป็นงานตู้นะครับโทนสีดำนะครับตัดด้วยสีเทานั่นเองนะครับ ครับองค์ประกอบของดอกเสียงกลางก็จะเป็น 8 นิ้วนะครับหน้าม่วงหมวกแคปล่านะครับจำนวน 4 ดอกนะครับแม่เหล็ก 120 นะครับ135โครงปั๊มนะครับแม่เหล็กก้อนเดียวนะครับในสเปคของเสียงกลางเรานะครับ เล่นคู่กับเสียงแหลมนะครับ2คู่นะครับหรือ 4 ดอกนั่นเองนะครับ ครับโดยการทำตู้ก็จะเป็นแนวของผมนะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นช่องระบายความร้อนนะครับหรือเป็นปล่องพอร์ตลมของเสียงกลางนั่นเองนะครับ ได้ประโยชน์และได้คุณภาพของเสียงนะครับผม ครับระบบ pre ก็จะเป็น pre 7 band นะครับแยก sub อิสระนะครับ1ตัวนะครับ เล่นผ่านนะครับผม pre คาราโอเกะนะครับ1ตัวนะครับเล่นไมค์ได้2ช่องนะครับ ปรับ Echo Delay เร่งเสียงไมค์อิสระนะครับผม ก็เล่นบลูทูธนะครับมีฟังก์ชันเล่น USB ได้ Memory Card ได้ AUX ได้นะครับ บลูทูธได้ระยะไกลพอสมควรเลยนะครับ มีสวิตช์ปิดเปิดไฟสีนะครับแล้วก็สวิตช์ปิดเปิดตัวแอมนะครับ แล้วก็วัดโวลต์นะครับเอาไว้ลูกค้านะครับดูไฟนะครับแล้วเวลาที่เราเล่นแรงๆนะครับเราดูไฟว่าตกเกินไปไหมนะครับหรือยังไงก็เช็คไฟได้ที่วัดโวลต์นะครับจะได้สะดวกในการ ควบคุมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพอร์ตสัญญาณ Input นะครับผมเอาไว้รองรับสัญญาณอื่นๆที่เราต้องการเข้ามาให้ชุดนี้เป็นชุดขยายเสียงนั่นเองนะครับอาจจะเป็นโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นะครับจะเป็นมิกเซอร์ นะครับสมาร์ททีวีสมาร์ทโฟนนะครับหรือกล่องสัญญาณจานดาวเทียมได้หมดนะครับ เอาสัญญาณเข้ามาเสียบนะครับปุ๊บ แล้วเราก็มากดโหมดรับที่ตัว pre นะครับ ก็จบเลยนะครับเล่นได้นะครับ ขอบไฟหน้าดอกก็จะเป็นสีไอบูนะครับตัวนี้ครับเสียงกลางเราครับ ครับตู้ก็ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับผม ครับระบบจ่ายไฟแล้วก็เป็นพระเอกของงานครับเป็น switching รุ่นนี้เลยนะครับผม จ่ายกระแสไฟผ่าน capa 2ลูกนะครับเข้ากับ power amp class D ตัวนี้นะครับ แล้วก็ผ่านเข้ากับ power amp class D channel ตัวนี้นะครับผม ขับเสียงกลางนะครับตัวนี้ขับ sub ครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นที่เชื่อมต่อกับสายไฟ 12 โวลต์นั่นเองนะครับที่ผมทำให้เป็นน็อตหูกระต่ายนะครับเพื่อในการใช้งานสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ต้องใช้กุญแจก็สามารถขันได้ให้สายให้แน่นได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายลำโพงซับนะครับ ถอดง่ายเก็บง่ายครับผมไม่ต้องใช้เวลามากนะครับ สายผมทำสายดินให้เรียบร้อยนะครับเผื่อไว้นะครับการไฟดูดในการใช้งานที่ไม่มีลงสายดินนะครับเราก็เอาสายนี้เสียบ ลงดินนะครับเอาน้ำรินใส่ให้ดินเปียกๆหน่อยนิดๆก็สมบูรณ์นะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับลูกค้านะครับจากจังหวัดเชียงรายอีกครั้งนะครับผมที่ให้ความเชื่อมั่นในตัวกับผมเองนะครับชุดนี้ครับจัดส่งนะครับจากมุกดาหารนะครับไปจังหวัดเชียงรายนะครับชุดนี้ ครับก็ ขอฝากผลงานนะครับในช่องวัฒน์ออดิโอซาวน์ ชาแนลด้วยนะครับผมในนามกับผมช่างวัดนะครับฝากพี่เพื่อนๆน้องๆนะครับลุงป้าน้าอาครับกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับผม ครับเดี๋ยวเรามา test เสียงฟังด้วยกันเลยนะครับผม
เฮ้ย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 เอวต้องมาเอวต้องมาแล้วจังหวะนี้เฮ้ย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 
ครับเดี๋ยวเรามา test เสียงฟังพร้อมกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเสียงไมค์ก่อนนะครับผมแล้วค่อยเร่งเสียงกันนะครับ
เกิดในครอบครัวระดับปานกลางแต่ชีวิตมันดันอยู่ในกรุงเมื่อความรักได้บังเกิดมันก็เลยต้องทำทุกอย่าง เก็บเงินทั้งเดือนมาผ่อนคอนโดกว่าจะได้โทรศัพท์ไอโฟนดูหนังที่ซีนีเพล็กซ์เดินเล่นกันที่เซ็นทรัลเวิลด์ยังไง Let's go. ไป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 
หลบทดสอบเช็คเช็คเช็คนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับเสียงไมค์นะครับ
เคยคิดเลยว่า
ก็สามารถเร่งเสียงได้อีกระดับหนึ่งนะครับผม
ขาเท่าไหร่ง่ายๆค่ะ
ครับก็บริเวณนะครับฟังกลางแจ้งนะครับเสียงไมค์เราชัดเจนนะครับช่วยงานได้เป็นงานเลยนะครับผมจะเป็นงานต่างๆนะครับ ก็
กับรักที่ทรหด
คุณภาพนะครับเสียงนะครับชัดแจ๋วนะครับ
กับ
ไมค์ที่ผมลองก็จะเป็นไมค์สายนะครับประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาชมเสียงกันเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ สวยๆด้วย ขอบคุณดอกไม้สวยๆจากพี่สาวด้วยนะคะ เฮ้ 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 ชะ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  อะตกเย็นต้องไปเฮ้ยที่ผับไฮโซอะขับไปด้วยรถญี่ปุ่นคันโตก่อนนอนต้องมี message
เดี๋ยวเรามาชมเสียงครับเดี๋ยวผมจะเร่งให้ดูครับ
ที่บอกเธอว่านอนฝันด
คุณีภาพนะครับฟังกลางแจ้งได้สบายเลยครับ
อยากไปเหลือเกินเฮ้ยรีสอร์ทดีๆอะได้ตัวเครื่องบินมาอย่างฟรีฟรีอยากมีทีวีรุ่นใหม่ ตรงเข้าไปที่ Power บาทอ้าวช่วยกัน
อะไรจะบ่อยขนาดนั้น
หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี
ยิ้มมาไว้นะจ๊ะ
ยร์บานในเชนขาเท่าไรอีกรอบ เธอนั้นไม่มีสักบาทจะ
จะแต่งกัน
กับรักที่เธอได้
เกินไป
กับคนคนหนึ่ง
ขอบคุณสาวสวยด้วย เฮ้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 ยะ ขอบคุณเสียงตบมือจากวัยรุ่นด้านหน้าเวทีทุกท่านไว้กันแล้วกันนะครับขอบคุณ นั่งรอเธอ อยู่นานแล้ว มีคนเดิน แต่ไม่มีความรัก คอยกลับมา นานก็จะคอย 1,000 กิโล จากกทม มีตำนานเล่าขานเรื่องหนึ่ง มีหญิงสาวรูปงามนางหนึ่ง ที่เขาคิดถึงและยังรอรักมันคง ร้องได้ส่งเสียงครับผมนั่งรอ อยู่นานแล้ว มีคนเดิน แต่ไม่มีความรักที่เธอคอยกลับมาพระอภัยยังไม่มาพระอภัยยังไม่มา อยู่ที่สมิลาเราต้องอยู่อีก100 ปี อีก100 ปีพันปีหมื่นปี จะอยู่ตรงนี้ อยู่เป็นตำนานว่าอ้อ ว่าอ้อเออนั่งรอเธออยู่ตรงนี้นานแสนนาน ว่าอ้อ ว่าอ้อเออนั่งรอเธออยู่ตรงนี้นานแสนนาน นั่งรอเธอที่สมิลานอยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา มีคน แต่ไม่มีความรัก คอยกลับมาพระอภัยยังไม่มาพระอภัยยังไม่มา อยู่ที่สมิลา เราต้องอยู่อีก100 ปี อีก100 ปีพันปีหมื่นปี จะอยู่ตรงนี้ อยู่เป็นตำนานว่าอ้อ ว่าอ้อเออนั่งรอเธออยู่ต รงนี้นานแสนนาน ว้าว ว้าวเออนั่งรอเธออยู่ตรงนี้นานแสนนาน
ครับก็ test เสียงนะครับส่งงานลูกค้านะครับเป็นที่สมบูรณ์นะครับเรียบร้อยนะครับผมก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับพระอภัยก็ไปแล้วก็ยังไม่มานะครับ <laughs> สำหรับบทเพลงนี้นะครับผมก็ นะครับส่วนท่านใดสนใจครับติดต่อข้อมูลสอบถามมาเข้ามาได้นะครับข้อมูลการติดต่อก็อยู่ในข้างล่างคลิปนี้เลยนะครับผมจะเป็น ID Line นะครับ Facebook หรือว่าเบอร์โทรนะครับในนามกับผมช่างวัดนะครับก็อยู่ในข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับผมจะเป็นการติดต่อเข้ามาก็สอบถามกันเข้ามาก่อนได้นะครับไม่ทำไม่ว่ากันนะครับผม ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ